สี่นักเตะที่น่าสนใจในแพ็ค Player of the Week ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ มีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ High Speed เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ไอ ดี eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย สนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้คนติดตามเป็นแสน ลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อ โดยคนแรกของวันนี้นะครับผมให้เป็นบูโน่กิมาไลจากนิวคาสเซิลนะครับ อายุ ยี่สิบหก สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ถนัดขวานะครับ บูโน่กิมาไลครับวันนี้มาในสไตล์ Orchestrator นะครับผมตัวเชื่อมเกมคุมจังหวะเกมนะครับ ค่าพลังก่อน boost ของบูโน่กิมาไลนะครับผมเกมรุก เจ็ดสิบสี่ นะครับ เลี้ยงบอลครองบอล แปดสิบหก แปดสิบสอง แปดสิบสี่ นะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับจ่ายบอลทำได้ยอดเยี่ยมนะผม เก้าสิบสอง แปดสิบหก นะครับจบสกอร์ได้มา เจ็ดสิบสอง ก็ถือว่าพอยิงไกลได้นะครับผม ลูกโค้งได้มา เจ็ดสิบห้า ครับเกมรับได้มาดีด้วยนะครับ แปดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะครับ สปีดของเขานะสปีดต้น เจ็ดสิบสี่ สปีดปลาย เจ็ดสิบสอง นะครับเป็นกองกลางก็ถือว่าไม่ช้านะพอใช้นะครับผมเตะแรงได้มา เจ็ดสิบเก้า ครับ balance เจ็ดสิบเก้า นะครับผมแล้วก็ stamina แปดสิบเจ็ด นะครับเล่นสองเท้าได้ high เลยนะครับผม สกิลสำคัญของบูโน่กิมาไลครับ ก็มี sole control นะครับผมสกิลยิงไกลสกิลตอกส้นนะครับสกิลยิงจังหวะเดียวสกิลจ่ายทะลุช่องก็มีนะผมสกิลดีดสายก้อยก็มารวมไปถึง intercept ดักบอลนะครับแล้วก็ sliding tackle ครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยครับบูโน่กิมาไลร่างนี้น่าจะเป็นสาย balance นะครับผมรุกดีรับแน่นครับ ส่วนคนที่สองของวันนี้ครับผมให้เป็นดีแคลนไรซ์จากอาร์เซนอลนะครับผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อายุ ยี่สิบสี่ ถนัดขวานะครับวันนี้มาในสไตล์ box to box นะครับผมปกติเขาจะเป็น The Destroyer นะครับวันนี้ก็ rare item ครับ box to box ครับ ค่าพลังก่อน boost ของดีแคลนไรซ์นะครับเกมรุกได้มาแค่ หกสิบแปด นะครับน่าจะไม่ค่อยเติมนะครับผมเลี้ยงบอลครองบอลอยู่ในเกณฑ์พอใช้นะครับ แปดสิบ เจ็ดหก แปดสอง จ่ายบอลล่างนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆครับสำหรับดีแคลนไรซ์นะครับผม แปดสิบแปด แปดสิบเก้า ยังไม่รวม boost นะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งครับคือจบสกอร์ได้มาน้อยนะครับผมได้มาแค่ หกสิบสี่ ครับทั้งที่ร่างนี้ในชีวิตจริงนี่ยิงไกลสุดสวยเลยนะครับ heading ได้มา เจ็ดสิบเอ็ด ครับลูกตั้งเตะได้มา เก้าสิบ เลยนะครับ ลูกโค้ง แปดสิบสี่ ครับผมจุดเด่นของเขาก็คือเกมรับอยู่แล้วนะครับค่าพลังเกมรับนะครับผม แปดสิบสี่ แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบสาม ครับ สปีดได้มา เจ็ดสิบสี่ หกสิบแปด นะครับผม เตะแรงได้มา แปดสิบสาม ครับกระโดดได้มา เจ็ดสิบสี่ stamina ได้มาถึง เก้าสิบสอง เลยนะครับวิ่งไม่ค่อยหมดแน่นอนครับเล่นสองเท้าได้ high แล้วก็มี booster การจ่ายบอลบวกสามมาด้วยนะครับผม สกิลสำคัญของดีแคลนไรซ์ครับ มียิงไกลนะผมมียิงจังหวะเดียวมีเปิด pinpoint crossing นะครับมีดักบอลมี sliding tackle มีสกิลกัปตันรวมไปถึงสกิลยอดนักสู้ครับ Fighting Spirit ครับผมดีแคลนไรซ์ร่างนี้เป็น box box สายเกมรับนะผมเติมขึ้นไปยิงได้ในบางจังหวะนะครับน่าสนใจอย่างยิ่งครับ ส่วนคนที่สามของวันนี้ครับผมให้เป็นจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริดครับอายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถนัดขวาครับ จูดเบลลิงแฮมมาในสไตล์ hole player นะครับวันนี้ค่าพลังของจูดเบลลิงแฮมก็ถือว่าสวยเลยครับก่อน boost นะครับ เกมรุก แปดสิบสี่ ครับ เลี้ยงบอลครองบอลถือว่าทำได้ดีเลยครับ เก้าสิบสอง แปดสิบสอง แปดสิบหก นะครับ จ่ายบอลสั้นแม่นมากครับ แปดสิบเจ็ด บอลยาว เจ็ดสิบเก้า นะครับ จบสกอร์ได้มาถึง แปดสิบสอง ครับ ถ้าเป็นกองกลางถือว่าคมมากนะครับ แปดสิบ ขึ้นนะครับ เกมรับก็พอได้ครับผม เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า แปดสิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สปีดของเบลลิงแฮมก็ถือว่าวิ่งเร็วเลยนะ เพราะว่าเป็นกองกลางนะครับ สปีดต้น เจ็ดสิบหก สปีดปลาย แปดสิบหก ยังไม่รวม boost นะครับ เตะแรงได้มา แปดสิบเอ็ด ครับผม กระโดดได้มา เจ็ดสิบห้า บังบอลได้มา แปดสิบ ครับ balance แปดสิบสาม stamina เก้าสิบเอ็ด ครับ เล่น สอง เท้าได้ very high เลยครับผม แล้วก็มี boost การวิ่งมาด้วยครับ บวก สาม ครับผม สกิลสำคัญของจูดเบลลิงแฮมครับ มี double touch flip flap cut behind and turn นะครับผม sole control ก็มีครับ ยิง rising shot ก็ได้ครับ ยิงจังหวะเดียว จ่ายจังหวะเดียวดีไซก้อย สกิลดักบอลอย่าง intercept รวมไปถึง fighting spirit ก็มาครับ ก็ถือว่าเป็นกองกลางตัวสอดเข้าไปทำประตูดีๆเลยครับจูดเบลลิงแฮมครับ ส่วนคนที่ สี่ ครับ คนสุดท้ายของวันนี้นะครับผมเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมถนัดซ้ายสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ วันนี้เขามาในสไตล์ Poacher นะครับผม หรือว่าใน Android ก็แปลว่า Fox in the Box นะครับเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษครับ ค่าพลังก่อน boost ของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ เกมรุก แปดสิบเจ็ด นะครับผม เลี้ยงบอลครองบอลถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ได้มาแค่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง แล้วก็ หกสิบเก้า นะครับ จ่ายบอล หกสิบห้า หกสิบสอง นะครับผม แต่ว่าจบสกอร์คมกริบเลยครับ ได้มาถึง เก้าสิบหก ยังไม่รวม boost นะครับ ถ้ารวม boost น่าจะแตะได้ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ ลูกโหม่งได้มา เจ็ดสิบเอ็ด ครับผม ลูกโค้งได้มา หกสิบเจ็ด สปีดของฮาแลนด์วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้นะครับ สปีดต้น แปดสิบเอ็ด สปีดปลาย แปดสิบเจ็ด ครับ เตะแรงได้มาถึง เก้าสิบสอง พลังกระโดดได้มา เจ็ดสิบหก ยังไม่รวม boost นะครับ บังบอลได้ เก้าสิบเจ็ด stamina ได้มา เจ็ดสิบแปด ครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับก็คือฮาแลนด์ร่างนี้ เล่น สอง เท้าเป็น very high ร่างแรกนะครับผม มีสกิลโหม่งนะครับผม สกิลยิง rising shot ครับ สกิลยิงไกล ยิงท่ายาก สกิลตอกส้น สกิลยิงจังหวะเดียว สกิลยิงจุดโทษนะครับ แล้วก็สกิล super sub ที่มีทุกร่างนะครับฮาแลนด์รวมไปถึง Fighting Spirit ครับ สกิลยอดนักสู้ครับ ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์เล่น สอง เท้า very high ร่างแรกครับผม Player of the Week ประจำสัปดาห์นี้เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนเก่งแล้วก็อยากเปิดได้คนไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ